ยังอะ
หืม
หิวข้าวยังอะ
ไม่หิวอ่ะ
ไม่หิว กินไอ้นั้นไปแล้วหนึ่งแก้ว หลับสบายดีมั้ยแล้วเมื่อคืนน่ะ ร้องเพลงมั้งยังอะวันเนี้ย
ไม่น้องอ่ะ
ไม่ร้อง ไม่มีอารมณ์ แย่ อาการเป็นไงแย่เนี่ย
ไม่ค่อยดีอ่ะ
เป็นยังไงอะ ฮะ
เป็นอย่างนั้นบอกไม่ถูก
จะได้พาไปหาหมอ ฮะ
ไม่ไปไม่ปุยแม่นะ
ไม่ไปไม่ไป แสดงแสดงว่าไม่เป็นไร อ่อนเพลียเฉยๆฮะอะไรนะ
ตายแม่ตาย ตายแม่ตายไป
เอางั้นเลยเหรอ
อืม
ฮะนี่ อยู่เป็นเพื่อนก่อนฮึ ฮะ อย่าเพิ่งรีบร้อนฮึ ฮะ อยู่เป็นเพื่อนก่อนนะ นี่ยาย ต้องอยู่ให้ถึงร้อยปี รู้ไหมแล้ว
อืม
ฮะ
อืม
นี่จะบอกนะ ถ้าอยู่ไม่ถึงร้อยปีก็ขายขี้หน้าเขานะ
ฮะ
เออคนเขานินทากันตายเลยถ้าอยู่ไม่ถึงร้อยปี <laughs> ต้องอยู่ให้ถึงร้อยปีรู้ไหม หมอเขาบอกงี้บอกคนแก่จะอายุยืนนะนะ ต้องอย่าเครียด ต้องยิ้มแย้มแจ่มใส หัวเราะร้องเพลง รู้ป่ะแล้ว แล้วเขาบอกจะไม่นี่จะไม่ป่วยแข้งขาก็จะเดินได้ถ้าคนแก่ทำอารมณ์ดีร้องเพลงหัวเราะอย่าไปเครียดรู้ไหมเล่า ใช่ไหม โปรดเถิด
ไม่ร้องวะ
ฮะ
ยังไม่ร้องอ่ะ
ยังไม่ร้อง ไม่ร้องก็ไม่เป็นไรยิ้มอย่างนั้นน่ะยิ้ม <laughs> ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสวันนี้ฉัน ซื้อพะโล้มาถุงหนึ่งแล้วก็แกงขี้เหล็กถุงมีสองอย่างแค่นี้พอไหมล่ะ อือหือไม่อยากกินหรอ
เฉยๆวะไม่ค่อยอยากกินอะไร
เออ กับข้าวแล้วจะอยากกินอะไร ก็มีพะโล้ก็แกงขี้เหล็กก็
จะกิน
เนอะ แต่เดี๋ยวจะต้มจับฉ่ายเขาไว้ต้มจับฉ่ายเขาไว้แล้วก็จะแบ่งไว้ใส่บาตรพรุ่งนี้ด้วย นะต้มกลางวันกลางวันแล้วก็ไว้กินเย็นแล้วก็แบ่งไว้ใส่บาตรพรุ่งนี้ดีไหมแล้ว ยิ้มเมื่อเช้าใส่บาตรไปแล้วจำได้ป่ะนะ กรวดน้ำไปแล้วให้ตาแมนก็ยีรัดไปแล้ว ใช่ไหม ป่านนี้ตาแมนก็ยีรัดก็นั่งยิ้มแล้วเนอะลูกสาว ใส่บาตรไปให้ <laughs> เนาะเออ จำได้แล้วเนาะ ถ้าอยากกินอะไรบอกนะ เป็ดย่าง
เป็นแม่ฮอกไม่กินนะ
ไม่กิน
เป็นนะ
<laughs> พุงวัวพุงควายไม่รู้
เอองั้นดี
<laughs> ฮะ
เออ
เอาแน่เปล่า <laughs> พุงวัวพุงควายเหรอต้ม <laughs> ยายเขาไม่กินเนื้อไม่กินพุงวัวพุงควายอ่ะ ยายเขาไม่กินเนื้อใช่ไหม